สวัสดีครับวันนี้ ลุงวรรณมาแปลกนะครับ ลุงวรรณจะมีคำถามมาถาม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็คือสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้แหละครับ พระนะครับ ลุงวรรณก็ไม่ค่อย เป็นคนชอบเล่นพระเท่าไหร่ เพราะว่าที่สะสมมาก็มีเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไร วันนี้ก็เลยอยากจะมาถาม ข้อมูลจาก ท่านผู้รู้นะครับ ก็คือพระองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ลุงวรรณก็รู้แต่ว่าเป็นพระสมเด็จเฉยๆแต่ไม่รู้ว่ารุ่นไม่รู้ว่า เป็นพระสมเด็จมาจากที่ไหนรุ่นอะไร ใครสร้าง แต่เป็นองค์ที่ ใหญ่กว่า รุ่นปกติธรรมดานะ นี่ครับองค์นี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ตามที่ดูด้วยตาเปล่าครับว่า เป็นพระที่ สวยมากครับ ใครรู้ใครทราบก็ ช่วยเม้นบอกลุงวรรณหน่อยนะครับว่าเป็นพระรุ่นอะไร ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังมียันนะครับ ยันพระเจ้าห้าพระองค์ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า คือใครรู้ใครทราบก็ แนะนำลุงวรรณหน่อยนะครับ ลุงวรรณมีพระอยู่หลายองค์แต่ ก็ไม่ค่อยรู้นะครับว่า เป็นพระอะไร พระนี้ อยู่ในกรอบนะครับกรอบเพิ่งเอาออกมานะครับออกจากกรอบ เป็นพระองค์ขนาดใหญ่ครับขนาดใหญ่กว่าพระทั่วๆไปนะครับ นี่ครับ ดูขนาดของพระสมเด็จ ปกตินะครับ ท่านใดรู้ท่านใดทราบก็ ช่วยเม้นบอกลุงวรรณหน่อยนะครับ จะขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวลุงวรรณจะ มีถามอีกนะครับว่า เป็นพระอะไร เพราะว่าลุงวรรณมีอยู่หลายรุ่น อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ มีอีกนะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมช่วย กดไลค์ กด แชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ